โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ก็มาอยู่กับ Minecraft อีกรอบหนึ่งแล้ว ถามว่าทำไมเสียงเราไม่ค่อยดัง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 51 3 ทุ่ม 51 ก็เลยมา cast เกม เพราะว่าห่างหายกันไปนานแสนนานเป็นอาทิตย์เลย ไม่มีเวลาถ่ายนะ ไอประตูนี่เพื่อนเราวางเอา bedrock หาย เออช่างมันเถอะ เอาไก่ ไอเปรี้ยวแน่นอน อีเปรี้ยวอีนัท อีนัทแน่นอน แม่งเอ้ยกูไม่น่าพาพวกมันมาเล่นเซิร์ฟนี่กูเลยแม่งไก่หายยกคอกไม่เป็นไรกูค่อยผสมพันธุ์มันใหม่ ไปอันหนึ่งก่อน อันนี้เราเก็บไว้ทำตอนสำรองเนาะ ใครเนี่ย เตือนมามันถามว่าไก่กูหายไปไหน ไก่กูอะไรประมาณนี้แม่งไก่หายไปยกคอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย โอ้ยนัดเอ้ยนัด โอเคมาพรุ่งนี้ก็นะ ช่างมันเถอะ ก็จะวิ่งไปทางนั้นรับรองหลุด ไม่ต้อง มึงไม่ต้องรอยมบาลตกนรกตายหาไปตั้งนานละ ถามว่าเมื่อไหร่จะอัพที่นี่ให้มันกลายเป็นเมืองใหญ่ๆเลย ไม่มีเวลาจะสร้างนะ อยากทำโรงเรียนอะแต่ว่ามันทำหลังเล็กเอง ทำไม่เป็นอะ โอ้ยง่วงนอน เมื่อกี้แอบหาวนิดนึง ถามว่าทำไมมีบ้านเราคนเดียวที่ไฮโซกว่าเพื่อน ก็นี่เช่นเดิม ต่อ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ สมุด เดี๋ยวร้านขายสมุดใครเขียนวะ ใครเขียนว่าเราร้านน่ะมันลอลิงหรือลอเรือกูไม่รู้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ามาที่นี่ตั้งหลายวันนี่อยากย้ายเต็มแล้ว นี่คือฝีมือกูเองด้วยเนี่ย เอา ถ้างั้น ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ก็จะถึงวันแม่แล้วนะ จะถึงวันแม่แล้ว ดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าลืมไปกราบกรรมท่านด้วยล่ะ ท่านทำอะไรมาให้เราดีๆก็ไปกราบท่าน กราบเท้าท่านจะเป็นไรเนาะ กราบไปเลยไม่ต้องกลัว ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ถามว่าทำไมเสียงเปลี่ยน อย่างที่เห็น มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย เสียงโกนนะ วันนี้มาถ่ายคลิปลาท่านผู้ชมเฉยๆนะ ไม่ได้มาทำอะไรมาก จะมาลาว่า เวลาเนี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง การบ้านก็เยอะ แถมต้องไปคุยกับเพื่อนอีก ลา บอกลาแล้วสัก 2-3 อาทิตย์ค่อยเจอกันใหม่ วันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ตอนนี้มัน โอ้ย อย่างที่เราพูด จะลงคลิป ตอน เสาร์อาทิตย์ แต่วันนี้เราลง โอ้ย เราไม่ลงเสาร์อาทิตย์หรอก บางวัน <coughs> บางวันถ้าไม่ว่างก็ เอ้ย บางวันถ้าว่างๆก็ ลงวันจันทร์วันถึงวันศุกร์นะ เราจะพยายามถ่ายคลิป ขอโทษด้วยนะ แต่คลิปเราอะเราจะดูทุกวันเลยอะคลิป คือแบบทำไมไม่มีใครดูคลิปเราเลยอะ ดูแค่7คนเองคลิปเพิ่งลงใหม่อะ แต่คลิปนี้ฝากดูด้วยนะ ดูน้อยๆไม่เป็นไรขอให้ดูเถอะ เฮ้ย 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 แป๊บหนึ่ง โอ้ย จะไปทำอะไรเนี่ย กระโดดขึ้นเตียงเราปุก โอ้ยง่วงนอนละ เอาละ โอ้ยหานอนอีกแล้ว เตียงนี่ก็นุ่มนอนน่าสบาย แต่แอร์นี่ดิหนาวโคตร ไม่ต้องถาม รวยหรือจนกูก็รวยมั้ง เราจน เรายอมรับเลยล้อเล่นไม่ใช่ละ โทรศัพท์อยู่ฝาตีน ขออยู่ห่างจากโทรศัพท์หน่อยปวดแขน ต้องได้มานอนวิ่งเล่นอย่างเงี้ยอ๋อ ไปตะลุยเนเธอร์กัน ไม่มีอะไรสักอย่าง บ๊ายบายเอ้ย ซะงั้น อ้ายรถไฟ วิ่ง บ๊ายบาย เปิดมันต่อ เปิดทีนี่เดินออกไปนี่ ปะ ตุ่ม นี่กูตายสถานเดียวเลย โอ้ยดีเลย ระวังระวัง เฮ้ย เราเป็นคนที่อ่อนแอเขามีเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยรอตูด้วย ไอ้รถไฟบ้าเฮ้ยอย่าเพิ่งไป ปัดโถ นี่รถไฟรอตูด้วย รอด้วยรอด้วยรอด้วย เอ๊ะจบ เอ้ยแม็กมา แม็กมาหน่อยอยากสู้กับพี่เลยแม็กมา จะไปสู้ไหนก็ไปเลยไป เอ๊ะมอนเกิดว่ะกลับบ้านดีกว่า โอ้ยอันนี้ถามว่า <coughs> ใครเข้ามาดูใหม่เขาไม่เอาของเพื่อนเรามีแค่นี้ละ <coughs> โอเค ก็คลิปนี้ถ่ายไม่นานนะ ต้องนอนละไม่สบาย ขอโทษนะ ช่วงนี้หน้าฝนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คงจะหยุดยาวเลยแหละ นะ ดูแลตัวเองด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีกระปี้กระเป๋าขึ้นมาหน่อย ชิบหายการบ้าน <coughs> โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ แข็งแรงก็อย่างนี้แหละ เสียงเริ่มอ่อนลงก่อนเลย โอ้ย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอ้ย ถามว่าทำไมไม่เอาพลธนูสายโหดมา ก็เปลี่ยน skin แล้วนะ skin หมีมันน่ารักดีนะ เนี่ยดูสิ น่ารักเปล่า รหัส skin เราจะไม่ได้ละ รหัสมันชื่อรหัสอะไรไม่รู้ มีรหัสบอกอยู่ ไว้ปิดเพื่อ ก็วันนี้ ช่างมัน ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าก็จะวันใหม่นะ เดี๋ยววันไหนเราสบายสบายสบายหายห่วงเดี๋ยวกลับมาถ่ายคลิปอีก ก็ถ้าคลิปสั้นเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเราพูดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอ๋อ